ที่เราจะโพสต์ขึ้นเป็นแม่แบบเราก็เราโพสต์อย่างนี้นะคะ จากการเราตัดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็กดคำว่าส่งออกไปเลย รอให้มันรันจนถึง 100% นะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ จากนั้นอยากแชร์เข้า Facebook ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเราจะแชร์เข้าแม่แบบเรา เราก็กดตรงคำว่าแชร์เป็นแม่แบบนะคะ เข้าตรงคำว่าตั้งค่านะคะ จิ้มเข้าไปอ่ะ เห็นไหมคะ เขาจะตรวจลิขสิทธิ์ เขาจะเขียนว่าการ ตรวจลิขสิทธิ์นะคะ อันนี้เขาก็จะบอกว่าถ้าเกิดว่าเราทำเป็นแม่แบบนี้เขาจะต้องใช้รูปประมาณกี่รูปนะคะ จากนั้นเราก็โพสต์เลยนะคะ ตั้งกดโพสต์เข้าไปตรงที่ TikTok แล้วมันส่งไป TikTok มาแล้วทีนี้มันก็จะเข้ามาตรงนี้ละค่ะ แล้วเราก็กลับมาดูหน้าแม่แบบเรานะคะ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะคะ หลังจากเราโพสต์ TikTok แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาไปดู TikTok นะคะ
Okay, let's go.